เรื่องนี้บุ๋มว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เรื่องนี้เรามาช่วย
อนาคตของชาติ
ชาติไทยจะรุ่งเรืองเพราะ
อนาคตของชาติเหล่านี้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจมน้ำครั้งหนึ่งช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจมน้ำเอ๊ะไม่ได้ยินเลยอย่างนี้เพื่อนแย่แน่เลย ขออีกครั้งหนึ่งฟังสัญญาณนะลูก1 2 3
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำ
อีกหนึ่งครั้งไม่ได้ยินเลยดังดัง1 2 3 ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำโอเค ต่อไปกีตาร์จะจมน้ำแล้วนะ กีตาร์จะจมน้ำแล้วนะใครจะเป็นผู้อาสาโยนห่วงยางให้เพื่อนยกมือน้องพีทนะ เวลาพีทโยนเวลา
ช่วยด้วยอย่างเดียวเลย
โยนไป
ช่วยด้วยอย่างเดียวเลย
เพื่อนลูก
เอาพีทลงก่อน
นะช่วยด้วยอย่างเดียวเลย
เอาพีทลง
ตามมา
กีตาร์พร้อม1 2 3
เร็วเร็วพูดด้วยพูดด้วย
ช่วยดิ
พูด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 
พูด
ช่วยด้วย
1 2 3
เร็วเพื่อนจะจมแล้วเร็ว
2 3
เร็ว
โยนโป๊ไป
เอา
โอ้ยจับที่จับ โอเคอ่ะอันนี้ช่วยกันลูกมาช่วย
เอาเร็วไปไป
เบาเบา โอเค เอาปรบมือให้กีตาร์หน่อย
มีของจริงเลยมา
เดิมห่วงยางนะลูก
ขอเสียงค่ะ
โยนให้เพื่อนเล เร็วเร็ว
จับปลายเชือกไว้ด้วยจับปลายเชือกไว้ด้วย
ยืนเร็วเร็ว
จับปลายเชือกไว้ด้วย มีกี่คน
ช่วยกันดึงเด็กๆเร็วช่วยกันดึง ต้าลุกขึ้นมาต้าเร็ว ยืนห่างจากสระเราจะตกไปอีกคนนึงนะลูกนะโอเค ปรบมือให้น้องพีทหน่อยลูกปรบมือ
เป็นเรื่องน่าห่วงหาอาทรครับคุณหมอที่ เด็ก จำนวนมากของประเทศไทยต้องมาเสียชีวิตจากเหตุ เล่นน้ำโดยไม่มี ความรู้และเขาก็เสียชีวิตไป ทีนี้สปสช.เองก็น่าจะห่วงใยตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็ห่วงใยเพราะว่าเด็กวันนี้เป็นอนาคตของชาตินะดังนั้นเด็กเนี่ยควรจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศนะครับคราวนี้เราก็ไปเจอข้อมูลว่า เด็ก แต่ละปีเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตเยอะนะดังนั้นถ้าเกิดเราสอนให้เด็กเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะช่วยเหลือตัวเองก่อนเลยนะฮะได้นะถ้าดีกว่านั้นคือช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างถูกต้อง ตามหลักการก็น่าจะช่วยประเทศได้ในทางอ้อมเลยนะครับจริง เวลาเราอายุมากผู้ใหญ่เสียชีวิตเนี่ยเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเด็กเสียชีวิตเนี่ยผมว่ามันเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
ครับ ก็ถ้ามีโอกาสรณรงค์เรื่องนี้สปสช.ก็ไม่ละเลยเพราะนี่คืออีกหลายๆชีวิต
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้สปสช.เรามีกองทุนที่เราทำร่วมกับท้องถิ่นนะครับเราเรียกว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่หรือกปท.เนี่ย งบตัวเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาในพื้นที่ได้อย่างตอนนี้เราพบว่าพื้นที่บางพื้นที่เขาอยู่ใกล้แหล่งน้ำและแต่ละปีเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ก็ใช้งบตัวเนี้ยนะฮะ มาสอนเด็กเหมือนที่บึงยี่โถทำเนี่ยบึงยี่โถทำเนี่ยก้าวหน้ามากนะครับเอาเด็กมาสอนให้เด็กเริ่มต้นรู้ก่อนเลยว่าอันไหนคือจุดเสี่ยงนะครับถ้าเกิดไปแหล่งน้ำตรงไหนคือจุดเสี่ยงต้องระวังยังไงแต่ถ้าเกิดจมน้ำเนี่ยลอยตัวทำยังไง แล้วลอยตัวเสร็จแล้วลอยตัวเข้าหาฝั่งทำได้ยังไงนะฮะหรือแม้กระทั่งจะไปช่วย เพื่อนจะไปช่วยคนอื่นเนี่ยนะวิธีการช่วยที่ถูกต้องเป็นยังไงไอ้ที่เรียกบอกว่าไอ้ตะโกนโยนยื่นเนี่ยทำเนี่ยที่เนี่ยสอน
ครับ ผมเองเมื่อตอนเรียนมัธยมก็เกือบจะตายที่แหลมฉบัง ไปเล่นกับเพื่อน แล้วที่มัน slope เราไม่รู้ไงแล้วก็หลุดไปคลื่นมันก็ตีออกเลยโหตะกายมันหมาเลย <laughs> แต่ก็มีอายุยืนมาได้
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
สปสช.บวกอปท.
เกิดพลังช่วยชาติ
แล้วเราจะทำอย่างนี้
ไม่หยุดหย่อน
เขต 4นะครับก็กินมาถึงนี่เลย ขอบของกทมนะฮะแล้วก็วันนี้ ก็เป็นการช่วยกันตรงนี้นะฮะให้เยาวชนของชาติมีอนาคตที่สดใสครับเชิญฮะท่าน
เพื่ออนาคตของชาติครับสปสช.ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลบึงยี่โถนะครับวันนี้จัดกิจกรรม ให้เด็กๆได้พัฒนาตนเองนะครับเพื่อสามารถมีทักษะในการดูแลตนเองเบื้องต้นในการป้องกันการจมน้ำ ทางสปสช.ก็หวังว่าทางน้องๆที่ได้รับการพัฒนาในวันนี้จะเติบโตเป็นพลเมืองที่มีพลังของประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ
นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ
เนาะ กี่สมัยแล้วครับท่านครับ
24 แล้ว 24 ปีแล้ว
24 6 สมัย 6 4 24อะไรที่ทำให้ท่าน ยืนยาวมาถึง24 ปี 6 สมัย
คือเราบริหารงานเนี่ยไม่ได้คิดเอาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในการทำงานเนี่ยเราถามประชาชนก่อนว่าคุณต้องการไหมถ้าคุณต้องการ จากความจำเป็นที่แท้จริงเนี่ยเราทำให้ทุกอย่างจริงๆ
ครับ ครับ
ถึงทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเข้าใจบริบทขององค์กรท้องถิ่นณวันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่
ครับ
คนแรกที่เขาคิดถึง คือนายก
ครับ
แค่นี้เราก็พอใจแล้วครับ
เนาะ แล้วสิ่งนี้การที่ท่านได้มาร่วมกับสปสช.ดูแล ในเรื่องตั้งแต่ ในครรภ์ยันเชิงตะกอนเนี่ย ดีไหมครับท่านครับ
ถ้าถามว่า <coughs> องค์กรท้องถิ่นในปทุมธานีเราเป็นแห่งแรกที่สมัครเข้าเป็น
โอ้
กองทุนสปสช.
โอ้เลยครับ
แล้วเป็นผู้นำของทุกๆอำเภอว่าให้ทุกคนเข้ามาร่วม ในกองทุนสปสช.นะครับและจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยคือไม่ผิดหวังกองทุนสปสช.เนี่ยเหมือนเสมือนพี่เลี้ยงเพราะเราเองเนี่ยเราเป็นนักการเมือง
ครับ
เราเป็นนักบริหารเราไม่ใช่นักการสาธารณสุขเราก็ได้การดูแลจากสปสช.
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขต 4หรือเป็นของส่วนกลางก็ดูแลเราอย่างดีจังหวัดก็ดูแลเราอย่างดีดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้จากสปสช.เนี่ย เราคงดำเนินต่อมา ได้แต่คงกระท่อนกระแท่นมากแต่วันนี้ที่เราไปได้สวยหรูเนี่ยเพราะ
ครับ
กองทุนสปสช.ไม่ได้ให้มาแค่งบประมาณเราเสริมงบประมาณเข้าไปด้วยแต่องค์ความรู้เนี่ยเราหาที่อื่นไม่ได้เราต้องได้จากที่นี่ครับ
ครับ เนาะ ก็ ถือเป็นเจ้าแรกถ้าไม่ถามก็จะไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแรก ที่โดดเข้ามากอดคอกับสปสช.เนาะ
เป็นคนแรกจริงของปทุม
ไม่จบนะ
บึงยี่โถเองเนี่ยเป็นแห่งแรกที่เข้ามาร่วมกับ
สปสช
อสช.
แล้วแบบ ไม่จมน้ำตายด้วยนะใช่ไหมฮะ <laughs> รอดอยู่รอดปลอดภัย จะ เจอ จะ เอ้ย เอ้ย <laughs> จะ สุดยอด เนาะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง